ฮัลโหลแม่ครัว เราสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะคะ มันก็คือไตปลานะคะ แน่นอนต้องทำแกงส้มแน่นอน
แกงส้มอะไรใส่ไตปลา
ผิดค่ะ ผิดค่ะ เราเล่นมุกที่มันไม่ค่อยจะขำเท่าไหร่ มันคือก็ต้องแกงไตปลานะฮะ
ตอนนั้นมันมาจากนครศรีธรรมราชนะคะ
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้มาจากสงขลาค่ะ
จริงเหรอ โอ้สิงหานครสงขลาบ้านฉัน ดูที่จะเทียบกับ
คนละจังหวัด
นครได้เปล่า
แต่มันก็ได้อยู่ไม่
ได้
ได้เคยกินหลายนี่อยู่
ตอนนี้หั่นถั่วฝักยาวไปก่อนนะคะ เป็นขั้นตอนของการเตรียมวัตถุดิบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มีถั่วฝักยาว มี มะเขือ ลูกมะเขือ แล้วก็หน่อไม้ แล้วก็ปลาทูค่ะ อันนี้เขาเรียก เครื่องเผ็ดเหรอ พริกแกง
พริกแกงใต้
พริกแกงใต้ เผ็ดใต้ ของแท้ แล้วก็เตรียมการหั่นมะเขือนะคะ ครั้งที่แล้วเราใส่มะเขือ ไม่ใส่เหรอ
ใช่ ไม่พลาดเลย
อ๋อ ก็คือเราไม่ได้สนใจจะกิน ก็เลยไม่รู้ว่าใส่หรือเปล่า เราจะมาแกะปลา ใช้มือเลยละกัน อุ้ยมีไข่ด้วยอ่ะ
ไข่อ่ะ
นี่
เอาช้อน
มาและนี่ก็เป็นปลาทู2ตัวที่เราแกะเสร็จแล้ว ทำอะไรอ่ะ ต้มหน่อไม้เหรอ
ต้มหน่อไม้ ใช่เป็นหน่อไม้ต้ม
เพื่อ
เพื่อ ลดความขมของหน่อไม้มันอาจจะมีเปรี้ยวๆนิดๆแล้วก็ลดขมลงไป
ต้มก่อน
ต้มก่อนต้มน้ำทิ้ง
โอเค ตอนนี้วัตถุดิบพร้อมแล้ว นะจ๊ะ ทุกอย่าง เครื่อง แล้วก็พระเอกของเรา
ไปในน้ำเดือดแล้วเราก็รอให้เดือดสักพักหนึ่งแต่ว่าห้ามคนลงไปไม่งั้น พวก ไตปลา มันจะมีรสขม
รสขมมันจะออกมา
ออกมาแล้วทีนี้ก็ จบเลย
โอเค แล้วเราก็มากรองใส่หม้อ
หม้อแกงเราเล็กน้อย
เล็กน้อยเหรอ
แค่เนี้ย
เล็กน้อยเนาะ
พอ สุก ใส่ ตามชอบ กินก็คือ
แล้ว ไปค่ะ ตักใส่จานกิน